บ่ใช่ว่าขึ้นไปเอากับผัวแล้วลงมามาเอากับสู่ต่อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะฮะ วันนี้โอกาสดี เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายคลิปพร้อมไลฟ์สดด้วย วันนี้สิไลฟ์สดแต่เช้าให้เบิ่งเลยพี่น้องลูกพี่นอนแซ่บบ่เมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่าคุยกับอันรถเก๋งบ่ <laughs> เป็นไดเปิดบ่เปิดบ่เมื่อคืนข่อยฝันในฝันน่ะ
ว่า
ลูกมาด่ามันอีก <laughs> ฝันในฝันนะบ่แม่นฝันอีกแล้วฝันในฝันอีก
เออ
ฝันแล้วก็มาฝันว่าอันได้ลูกมาด่าอีก
ห้องน้ำห้องใช้ก่อน
มองห้องน้ำมองเก้าครับผมหลังสอทอครับสตอครับสอทอปะหลังสตอเดี๋ยวเข้าพื้นที่เลยเด้อแล้วเข้าพื้นที่เลยเด้อไอ้ไอ้เออ ผมจะได้เห็นงานต่อเลยไอ้ข่มผัวคอยเด้แล้วอยากกินข้าวเด้กับปลาดุกก็สิแซ่บเนาะปิ้งไก่กับปิ้งปลาดุกโอ้ย <coughs> ได้ยังกินนะโอ้โอ้ยมันก็เป็นปูนอยู่ว่าบาปหลายก็บ่ให้เข้าอ๋ออย่างสนามมันเละอืมคือสิมาบีบหลังคักแท้อยู่ข้างเด้อมื้อนี้ข้างนี้เด้อสนามไม่ต้องห่วงค่ะหญ้าล้วนๆอืม โอ้ กว้างอยู่ครับ กว้างอยู่ กว้างอยู่เนาะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ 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 กว้างอยู่ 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 เอาเราไปใส่ เอารีบลงเลยครับ รีบลงเลย เงินด้วย ขอตังค์ด้วย
แม่ดูนะดูนะแม่ยืนอยู่
อะไรแม่สวัสดีค่ะ ขอตังค์ด้วยแม่ ถึงเวลาแล้ว
ไม่ค่อยเจอกันหรอกเพราะรู้ว่าตอนนี้เขามันขึ้นกันเยอะ
<laughs> โอ้ แทบจะร้องไห้
พ่อพ่อทำแต่ center อย่างเดียวแล้วนี่ไม่เอาอะไรอย่าง
ดีแล้ว
อย่างที่ว่าวิ่งทุกคืนทุกคืน
ดีแล้ว พอดีแล้ว รถคันขาวสิออกอยู่บ่วะ เอา
เอ้า
คือกัน
ก็เป็นคู่กันวะ เอ้าทำนี่ออกยังไง
ยกขึ้น
เฮ็ดแนวยาก
โอ๊ย มีอะไร มีอะไรกับค่อย คันขาวสีนั่นบอ คันขาวสีออกบอ ฮะ โอ้ ถามผัวหนูก่อนได้ไหม <laughs> สวยก็ไม่ได้ผัวยืนอยู่นี่
นี่อะไรมากินอ่ะ
กาแฟ อันนี้ทำไม
ขายเบียร์
หน้าเวทีเลยนะ
ก็หน้าเวทีก็หน้าเวทีไม่เป็นไรก็ไม่ย้ายแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะ เออไม่เป็นไร
เพราะเดี๋ยวเขาเกียรติย้ายเพราะพวกนี้มันก็เหลือเวทีเล็กแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ
อะไรก็มาอีกเลย คือซุมประเด็น
ต้องมาถ่ายรูปหน้างานในสุวันนี้ก็ต้องมาถ่าย
รถสาวน้อยหรือเปล่าใช่ไหม
ใครอ่ะ
โอเค
อยู่ก็โดน โดนน้ำเยอะเลยอ่ะท้องกระป๋องเลยอ่ะ
ถามมันดิ จะนอนก็ไม่ได้นอน
จะนอนก็ไม่ได้นอน
แฟนหนูเหรอคนนี้
เออ
ฮะ
แฟนหนูเหรอคนนี้เขาทำไมแก่จังอะ
ไม่แก่นะ อายุเท่าๆกัน เขาห่างกับหนูปีเดียวเอง
ก็แก่อะดูอะ
แก่
การมาผัวอยู่นี่
แจ้งหึงเลย
<laughs> ก็ได้ยินอยู่เด้อ
ในยินมันยังไงอยู่
หยุดดูซะด้วยเนี่ย
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ต้น ลวกกันเลยมาจัดการเนี่ย
แน่ได้ยินนี้ได้ยินหันหน้ามาดู
ไม่กล้าหรอก
ใช่ไหม
มันรู้มันไม่อะไรมันรู้หยอกแค่นั้น มันรู้ว่าหนูไม่ไปอยู่แล้วตอนนี้
เขาติดหนูแล้วหนูติดเขา
ถ้ายังอยู่ เขาติด <laughs> ไม่ติดทำไม มีเยอะแยะ
เออ
ก็ห่างกันปีเดียวเองแกเกิดสองศูนย์ผมเกิดสองหนึ่งกับพี่เดียว
แล้วเป็นหางเครื่องเขาเป็น
ฮะ
คอนวอย
ทำไม
เงินไปไหนวะเนี่ย
ฮะ
เงินหางเครื่องเก็บเขาเก็บ
หนูเก็บทั้งหมด เงินลูกน้องเขาก็หนูหนูหมดเลย เขาเป็นหัวหน้าทีมเวที
ค่ะ
เงินออกมาต้องผ่านหนูก่อนทั้งหมด เงินลูกน้องก็ผ่านหนูก่อน ที่ไหนเบิกบ่อยก็ไม่ได้เบิก เบิกเกินสามครั้งอ่ะ ภายในอาทิตย์เดียวเกิดเบิกเบิกเกินสามครั้งอ่ะไม่เบิกไม่ให้เบิกแล้ว
ใช่ไหมก็ครั้งหนึ่งก็เบิกเยอะๆไปเลยจบไหม
ไม่ได้
มีงบเท่าไหร่ต่อครั้ง
มีมีงบครั้งหนึ่งไม่ไม่เกินหนึ่งพันบาท
เออ
ต่อให้ค่าแรงเยอะก็ช่างไม่เกินหนึ่งพันบาทเพราะที่เหลือต้องส่งกลับบ้านหมด เพราะบัญชี
นี่เลยนะ
บัญชีลูกเมียเขาก็อยู่กับนี่หมดเลยไง
บ้าเหรอ ไม่งั้นเหลวไหลใช่ไหม
ใช่ <laughs> นี่คือตอบตรงคือใช่ <laughs> ถ้าเราไม่เก็บให้ทางบ้านก็ไม่มีอะไรจะกินไง
อืม
เราต้องเก็บ ส่วนที่เก็บได้คือเก็บเก็บไม่ได้คืออ่ะปล่อยมัน แต่เงิน
แล้วคอนวอยมา
เฉพาะเฉพาะส่วนของพี่เขายี่สิบคน
เขามาครั้งหนึ่งกี่คน
เฉพาะของพี่เขายี่
กี่วันอ่ะ
ยี่สิบคนยาวเลยครับผม ยาวเลยจนกว่าจะมันมีวันพัก จนกว่าจะมีวันพัก
เออเด็กรู้ว่านอนเลย เพราะสาวน้อยตั้งช้านอนเลยรอ
รออะไรเนี่ยรออะไร
บ่ายสองให้จัดการ
รอเวทีอ่ะนี่
ทำอะไรอ่ะ
เขารู้ตั้งรู้ว่าไง
ตั้งรั้วขอบนอกเลย
ไอ้เหี้ย
เอามันไม่ขอบไม่ไม่ขอบนอกปุ๊บไว้ขอบในเดี๋ยวมันก็ไปเยี่ยวอีกขอบนอกอะเยี่ยวข้างนอกดีแล้ว ฝั่งน้องก็ตั้งเลยนะฝั่งน้องก็ได้แล้วไหม
เอาห้องน้ำสองห้องหลังลงมาเข้าไม่ได้เหรอ
ก็ทำครั้งเดียวอ่ะ
กล้าๆนะเหอะเดี๋ยวก็ลุ่ง
ก็ทำครั้งเดียว
ป้าเกินไปตั้งนานไม่ค่อยได้เข้าแล้ว
เดี๋ยวมันก็
<laughs>
ยังดีนะเขาให้เข้าวันนี้เมื่อวานเขาไม่ให้เข้าเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่ให้เข้าสนาม
ไอ้ว่าไม่ให้เข้า
ไม่เขาถามแม่ค้าบอกว่า
โอ้โหยุ่งเลยไหมคะเดินเข้ามาเลยที่นี่
ไม่ใช่ผู้จัดเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเราดูพรุ่งนี้ก่อน
อืม ปาโรดไหม
ไม่ใช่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  นี่คันบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปคือยังยังไม่อยากให้เอารถสิบล้อเข้ามาวิ่ง ไอ้พวกล้อเข้ามาวิ่งกว่าเขากลัวสนามมันเละ
โอ้
หนูก็เลยว่าอะไรอีกสองสามคันที่จอดอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาก็เลยหนีหนูไปเลยก็เลยหนูหนูเลยไปนอนโน่น
ใช่ไหม เขาเข้าได้หมดเลยอ่ะเขามาถึงส่วนมากใครมาเขาก็เข้ามานอนในสนามนี่แหละ
ดีแล้วล่ะนอนโน่นล่ะดีแล้ว อากาศเย็นดี ไฟก็มีห้องน้ำก็พร้อม
เออ
ป่าก็เพียบ
เออ ห้องน้ำหลังตรงตรงเนี้ยหลังเบอร์ แล้วก็หลังโรงพัก
ถ้าไม่ก็ไปเนี่ยซอยนะ
ตลาดกับข้าวก็อยู่ตรงนี้นี่เดินลงไป
มีตลาดอยู่ สบายเลยไม่มีคนมีคนหรอกแต่คนไม่รู้อะสบายเดี๋ยวไปเนี่ย
ซ้ายมือเนี่ย
บ้านใคร
มันเป็นโรงเอตลาด
กับกับข้าวตลาดไง
มันเออ
แต่ถ้าวันอาทิตย์ก็ตลาดถึงนี่ถนนเนี่ยหมด
วันนี้วันอะไรวันเสาร์เช้าอาทิตย์
อันนี้ตลาดป่ะ
วันนี้วันศุกร์อ๋อ
ตลาดวันศุกร์วันนี้
นึกว่าวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้จะได้ซื้อกับข้าวไปเลย
อ้าวแล้วไม่มีห้องครัวเหรอ
นี่นี่ครัวยังไม่มาแล้วครัวอยู่กับรถอ่าบัสอยู่ที่นู่นไง คอนวอยเพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ยทีมนี้เพิ่งมานี่ทีมรถคันนี้ที่คืนนี้แต่ทีมนี้มาเมื่อคืนแล้วทีมผัวลงมามาเมื่อคืนแล้ว
อ่า
ไล่ให้มาแต่เมื่อคืนแล้วไม่ต้องนอนนู่นมานอนนี่เนาะหน้างานเช็คดูหน้างาน
อ้าวแล้วเมื่อคืนที่ที่ไอ้ระยองยกเลิก
ยกเลิกสี่พื้นก็เละฝนก็รินตลอด
ฝนมันตก อ้าวเหรอ
ไม่กิ่งไปเลย เล่นทั้งเล่นงั้น
มันไม่ได้สงสารเลยสงสารแดนเซอร์ชุดมันยาวปีนี้ชุดลากทุกกับทุกชุดเลย แล้วมันเละแบบอืม
ไม่แล้วมันไม่เป็นหญ้าใช่ไหมมันเป็น
เมื่อมันเป็นดินดินเลนอ่ะดิน
ดินถมใหม่อ่ะ
ใช่ไหม
ดินถมใหม่อ่ะ
ดินเหนียวเลยใช่ไหม
เอองั้นเละยังไงก็เละ
ดินถมใหม่ผสมกับอ่ายางมะตอยเก่าอ่ะ
มันจะเหลืออะไร
แล้วก้อนยางมะตอยเก่ามันเป็นลูกเป็นลูกทีเนี้ยแล้วดินถมใหม่เหยียบลงไปไอ้โดนเหยียบดีก็ดีเหยียบไม่ดีก็ ด้านข้างกระดูกยางมะตอยขูด เท้าก็จมอยู่ในดินอย่างเงี้ย
เออ
ถามว่าถ้ามันถ้ามันแห้งน่ะสวยสวยสวยมากที่ตรงนั้นสวยมากเลยแหละ
งานใครแบบเมื่อคืน
นะ
งานใครเมื่อคืน
งั้นเรามาช่วย
รู้ งานใครงานไอ้ไอ้ ไอ้เต้ยหรืองานงานเจ็ดแปดเก้า
ของปลาช่วย แต่ว่าไม่รู้ว่า
ช่วยไม่ได้จัดแล้วตอนเนี้ยปีเนี้ย
เป็น เข้าใจอยู่เป็นเป็นหน้าลุงลุงงงว่าถ้าของปลาช่วยไม่ใช่แล้วเพราะว่าพื้นที่หนึ่งพื้นที่แกไม่ได้แบบนี้
ไม่ใช่ป่าช่วยตอนนี้มันไม่ได้จัดแล้วแต่มันขายโลโก้ป่าช่วย
นี่
มันเจ็บโลโก้ป่าช่วยคือละสามหมื่น
เดิน
เข้าใจอยู่แต่ว่ายังไม่ไม่รู้ว่าใครเมื่อ
แล้วก็เป็นสปอนเซอร์
แดดเย็น
วานไม่รู้ว่าใคร
แต่น่าจะเป็นไอ้เต้ยเต้ยอินเตอร์เทนเมนต์
ดีหน่อย
ไม่ไม่เต้ยเต้ยเต้ยหมดเต้ยหมดแล้ว
ใช่ไหม
เต้ยหมดแล้ว
ไม่งั้นก็พระประแดงไม่งั้นก็ไอ เจ็ดแปดเก้าอะไรนั่นน่ะ
ไม่ลงอยู่ไหน
ใช่แต่ว่าเต้ยเต้ยกับกำนันแกะหมดแล้วกำนันแกะจะมีอีกรอบนึง
มีงานอ่ะนะ
แต่ปกติเขาจะขึ้นสองโมง
มีพระประแดงหรือเปล่า
โอ้กำนันแก่นะทำให้แม่เสียเส้นอยู่เนี่ยงานลอยกระทงอ่ะ
โอ้
มามีดอก
มึงไม่ต้องให้ใครนะนบ
มันเป็นฝนตกใหม่แล้วมันเป็นตะไคร่น้ำ
ไว้เพื่อนปาก
โอ้ยงานลื่นมีงานก็ลื่น
เดี๋ยวกูเอา พอถึงวันมากูไม่รับโทรศัพท์ได้งั้นจะขึ้นป้าย จะไม่รับโทรศัพท์พ่อเลยตรงนี้
<laughs>
จะยากมากมากมาก
อย่างมืดนอนจะ
งานกำนันแกะเด็กๆเห็นในบ้านในป้ายใช่ไหม ไม่เห็นในคิวงานปุ๊บ
ใส่หัวหมดแหละ
ก็ คือมัน มันไม่รู้จะไปยังไง
บอกเออเนี่ยดูสนามนี้เลยไหมพ่อก็รับแม่บอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย ถ้าไม่มีผลประโยชน์อะมันไม่โทรมาหาเราหรอก โทรมาจะเอาอย่างดี
พื้นที่ ใช่
เนี่ยเห็นไหมแม่ได้วัดเนินวัดวัดเนินกระบอกปีหน้าใช่ไหม
อยู่นี่
งานปีหน้าวางแม่วางเงินไปหมดแล้วนะมีสาวน้อย
ของของสาวน้อยใช่ไหม
ใช่วันวันที่สามสิบ สามสิบมีเสียงอีสาน วันที่หนึ่งมีแพรวพราววันที่สองมีสาวน้อย
เจอเบียร์สดเลย
ไม่
วันที่
ถ้าแม่แม่แม่
สามมีลำไยวันที่
ถ้าอย่างนั้นนะ
อ๋อเออเบียร์เบียร์ของดี
แม่รู้วันรู้อะไรแล้วทั้งหมดอะแม่ทำไมไม่ไปโคดึง
ก่อน เคยเคยเคยขายอยู่ไอ้บางประกงโอ้โหสบาย
ไปซื้อเองกับ วงเลยอะ
อันนี้เขามันมัน
ไม่ต้องไปขายไม่ต้องไปรอซื้อคิวต่อด้วย
ไม่ไม่ ตอนนี้มันเต็มหมดไงนี่ข้ามปีเลยนะ
ก็เข้าใจข้ามตัวข้ามปีนี่แหละคือเรารู้ว่าปีหน้าเนี่ย
สองร้อยสองร้อยอ่ะ
มันไม่ทันเขา
อ๋อ
เจ้าพระอาจารย์ซื้อเองเลยหมดเลย
อืม
มีมีลำไยด้วยนะแล้วซื้อซื้อลำไยข้ามปีของปีหกสิบเก้าด้วยนะ
ไม่ไม่ ความ ไม่ความหมายคือความหมายแม่ว่าเออวัดเนี่ยห้วยปราบเนี่ย เราลงแน่นอน เราซื้อเนี่ยเราลงลงแน่นอนปุ๊บเราเอาใครมาลงปุ๊บไปรอดูหมอลำเลย จ้างหมอลำต่อเลยไง แต่มันลงทุนระยะยาวเกิน
ไม่ รู้เข้าใจไหมบอกว่าไอ้ตากำนันแกะเนี่ยเป็นคนการันตีไว้แล้วชัวร์ว่ากูเอาอย่างงู้นอย่างนี้
อื ม อันอันนี้คือเราเรา
พอถึงเวลาปุ๊บ
เราตัดแล้ว
อ่ะ
เราตัดแล้วคือเราตัดกำลังแกออกแล้วแล้วคือ เดินเองเลย
ไม่เกี่ยวไม่อย่างนั้นนะดิ
และได้ถูกด้วย
มึงต้องของกูกูจะเอา
เออไม่ได้ต้องถูกด้วย ได้ถูกกว่ากันเยอะด้วยถูกกันเกือบเกือบแสน
อืม
แต่ค่าจ้างหมอลำปกติแต่มันมาขึ้นเพราะหนึ่งในหน้าไปดึง ไปเอาจากวิวงมา
อันนี้ไอ้ไอ้มุกมั่งพระอาจารย์ซื้อต่อไอ้มุกมา
เบียร์
พระอาจารย์ตอนนี้วางเงิน วางเงินมาจะหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็ดีได้ก็ดีสาวน้อยก็ดีช่วงนี้ดี
ที่มันก็กว้างที่วัดเนินกระบอกอะ
ยิ่งยิ่งที่กว้างยิ่งสบาย ตั้งสังกะสีตั้งแล้ว
โอ้นอนก่อนนอนนอน
ไอ้ต้นมาไหมเนี่ย
บ่ายสอง
ฮะ
ไอ้ต้นมาไหม
มาเฮ็ดหยังล่ะเขาตัดดอกจากกองมาแล้วดอกแล้ว
มา มาลูกน้องเราพอแล้ว
ลูกน้องก็ไม่มัน
จะเหลือโสดอยู่นะเว้ยโสดนะเว้ยตอนนี้โสดนะเว้ย
โสดไม่เอาเอาคนมีเมีย
เมียเลิกไปแล้ว
ตลาดซื้ออะไรกินได้ไหม ซื้อยังมากิน
กินใกล้กันทอดตั้งแต่เมื่อวานเห็นไหม
ตลาดอยู่ห้องนี้ลงไปดิ
ข่อยก็ว่าสิทวงอยู่คู่บาแต่ว่าข่อยบ่กล้าทวงมันเพราะว่าข่อยกินไปแล้ว <laughs> แต่เราดีๆกระเป๋าเงินให้แล้ว ถามไผถามผมบ่ ฮะคู่บา ถามผมบ่ ผมก็สิว่าบ่แหล้ว
บอสบอสผู้สาวมาแล้วผมไหม
เออ
ผู้สาวมา
งามงาม
อืม
เดี๋ยวเที่ยวแบบนี้ไปว่างแล้ว
มันยังบ่รู้เรื่องมันนึกว่ากูคืออันเสร็จหนามันผู้ใด
เออ มันยังว่าเจ้าเว้าน้ำลายฟงออกใส่หน้ามันเฉยบุนี่เดี๋ยวนี้
เออ <laughs> มันหากันขึ้นพอ <laughs> คือออกไป <laughs>
คำตอบสุดท้าย